อ่ายังครับพี่เดี๋ยวเขาไปซื้อ นักเรียนครับเดี๋ยวเราเริ่มเลยนะครับจะได้ไม่ไม่เสียเวลาครับครั้งที่แล้วนักเรียนครับครูคุ้นคุ้นว่าเราเรียนอันนี้แล้วใช่ไหมครับรายได้ที่ไม่ใช่ภาษีของรัฐนะครับที่มันมาจากการขายสิ่งของรัฐพาณิชย์ พวกนี้ครับอันนี้เรียนเราเรียนแล้วใช่ไหมครับเรียนครับ
เรียนแล้วค่ะ
โอเคนะครับแสดงว่าเราเรียนตรงนี้ไปแล้วนะครับแต่วันนั้นนะครูว่าครูจะไปแบบรีบๆนะครับเดี๋ยวครูขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับนอกจากรายได้ของรัฐเนี่ยครับที่มันจะมาจากภาษีหลักๆแล้วใช่ไหมครับที่มาจากภาษีนั้นภาษีนั้นภาษีโน้นนะครับซึ่งเรื่องภาษีครูออกข้อสอบกลางภาคไปค่อนข้างเยอะนะครับแต่เราไม่ต้องซีเรียสครับเพราะว่าเราสอบแบบออนไลน์อยู่ที่บ้านครับเพราะฉะนั้น เราจะมีโอกาสในการ search หาข้อมูลต่างๆได้อยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยครูไม่ค่อยซีเรียสซีเรียสเท่าไหร่นะครับเรื่องของการสอบกลางภาคเพราะว่าก็เป็นสไตล์ของเรียนครับแล้วแต่เลยเราจะหาความรู้จากที่ไหนก็ได้นะครับทีนี้นะครับขอเติมนิดนึงครับในส่วนของรายได้ที่ไม่ใช่ภาษีนะครับซ้ำอีกหนึ่งรอบนะครับอันแรกครับก็บอกว่ามันจะมาจากการขายสิ่งของของรัฐใช่ไหมครับเช่นรัฐเนี่ยอาจจะมีที่ดินอาจจะมีอาคารหรือว่าสิ่งปลูกสร้างอยู่นะครับก็อาจจะขายสิ่งเหล่านี้นี่เนี่ยครับ หรือว่าอาจจะให้เช่าก็ได้ครับให้เอกชนเช่าก็จะได้มีเงินมาเช่นที่กันตังเมื่อก่อนครับมันจะมีธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์อยู่นะครับซึ่งนะครับมันเป็นธนาคารที่ค่อนข้างจะเก่ามากๆแล้วครับก็คือตึกมันเก่ามากแล้วปรากฏว่าสักพักหนึ่งครับรัฐบาลก็ได้มีการจัดสรรเงินก้อนหนึ่งให้มาซื้อที่ดินแล้วก็สร้างธนาคารธกสใหม่อีกแห่งหนึ่งเพราะฉะนั้นไอ้ตึกเก่านะครับก็ก็จะจะจะถูกปล่อยว่างแล้วก็ปล่อยให้เอกชนเช่าไปซึ่งณตรงนี้เนี่ยก็มัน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 ก็จะกลายเป็นนะครับ รายรายได้ของรัฐอีกอย่างหนึ่งไปด้วยนะครับ นอกจากนี้ครับจะยังมีในส่วนของทรัพยากรธรรมชาติครับ ตรงนี้นะครับ นั่นก็หมายความว่าจะเป็นในส่วนของสิ่งที่เป็นธรรมชาติเช่น เบิร์นหมู่เกาะรังนกครับเช่นที่เกาะสี่เกาะห้าใช่ไหมครับที่พัทลุงนะครับที่เกาะสี่เกาะห้าของพัทลุงครับ ตัวอย่างนะครับเกาะสี่เกาะห้าไม่รู้พวกเราเคยได้ยินชื่อไหมนะครับมันเป็นหมู่เกาะของพัทลุงครับเป็นเกาะสี่เกาะห้าอยู่บริเวณแถบทะเลสาบสงขลานะครับอ่ามันจะมีรังนกอยู่ค่อนข้างเยอะครับในเกาะสี่เกาะห้าเพราะฉะนั้นในเนี่ยครับไอ้รังนกที่อยู่บนเกาะเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้มีคนไหนเป็นเจ้าของแต่รัฐบาลเป็นเจ้าของนะครับเพราะฉะนั้นรัฐบาลจึงปล่อยสัมปทานให้เอกชนเนี่ยเข้ามายื่นซอง เอกชนรายไหนให้เงินในการประมูลเยอะกว่าก็จะได้ธุรกิจเกาะบนรังนกที่อยู่บนเกาะเนี่ยครับไปครอบครองนะครับ
อืม
จะเป็นการหารายได้เข้าเข้ารัฐไปนะครับ
ก็เหมือนตั้มเดือนเด็กเดียว
รวมถึงของกลางทุกอย่างนะครับ
นี่ตัวจัดหน้าเรา
ของกลางทุกอย่างที่เราหามาได้จากการจับกุมคดีอาญาต่างๆนะครับ
ที่ร่างนี้เดียว
เช่นอาจจะเป็นอะไรบ้างอ่ะเช่นค้ายามานะครับ
เดี๋ยวผมเดินทางไป
แล้วก็มีทรัพย์สินเยอะแยะมากมาย นะครับตำรวจก็จะเอาทรัพย์สินเหล่านี้เนี่ยนี้เนี่ยครับไปขายแล้วก็จะเราจะได้เงินกลับมานะครับ
ที่แต่ว่าขึ้นเลือดดูไปก่อนไปออกเดินก่อน ขึ้นออกเดิน
อันนี้คือประเด็นแรก อันที่สองจะเป็นในส่วนของรัฐพาณิชย์ครับก็คือจะเป็นในส่วนของรายได้ที่เกิดจากรัฐเนี่ยไปเป็นหุ้นส่วนอยู่ด้วยนะครับ
จะไปดูว่า ก็ยังมาที่ คือน้องเที่ยวเที่ยว
คือรัฐไม่ไม่ได้เป็นเจ้าของหลักๆ แต่รัฐเนี่ยครับไปเป็นหุ้นส่วนอยู่ เช่นในธนาคารไทยพาณิชย์บริษัทปูนซีเมนต์ไทยต่างๆเหล่านี้นี้เนี่ยครับ
เราที่ต่อไป เราไม่อายุเลย ไม่หนิงเลย
รัฐนะครับมีหุ้นอยู่เยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผลกำไรแต่ละปีก็จะถูกโอนเข้ารัฐไปด้วยนะครับ สุดท้ายจะเป็นในส่วนของรายได้อื่นๆนะครับ
ก็ปลดเด็กปลดหน้าปีของแก
อ่ะ สุดท้ายครับจะเป็นในส่วนของรายได้อื่นๆ ก็คือจะเป็นในส่วนของค่าปรับต่างๆนะครับ ที่เกิดจากการติดต่อราชการหรือว่าค่าปรับในศาลต่างๆนะครับ อันนี้เนี่ยก็ถือว่าจะเป็นรายรายได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ทวนให้นิดนึงครับ แล้วก็จะได้ไปในเรื่องต่อไปนะครับ อันต่อมาครับที่เป็นรายได้อีกอันหนึ่งของรัฐบาลนะครับ ก็คือในส่วนของเงินกู้นะครับ เงินกู้มันคืออะไรก่อน มันก็คือการกู้เงินของรัฐบาลในแต่ละปีเพื่อชดเชยการขาดดุลงบประมาณ แสดงว่าในปีนั้นรัฐบาลอาจจะมีรายจ่ายสูงกว่ารายได้ครับทำให้มันมีเงินเนี่ยครับไม่เพียงพอในการทำโครงการต่างๆ รัฐบาลจึงต้องไปขอกู้เงินมาครับเพื่อใช้ในการบริหารจัดการภายในประเทศ โดยหลักๆจะมีการกู้เงินอยู่สองประเภทตามวัตถุประสงค์เลยนะครับ อันแรกจะเป็นการกู้ยืมเงินภายในประเทศก่อนถ้าเรายังจำจำได้ตอนที่เราเราเรียนถึงเรียนถึงเรื่องปริมาณเงินใช่ไหมครับที่มี เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม นะครับนะครับ น่าน่าจะคุ้นๆอยู่ครับ การกู้ยืมเงินภายในประเทศครับมันหมายถึงการกู้เงินจากบุคคลธรรมดาหรือว่านิติบุคคลนะครับจากภายในประเทศนี้เนี่ยครับ โดยจะมีอยู่สองรูปแบบก็คือรัฐบาลอาจจะขอกู้เงินโดยการออกเป็นพันธบัตรรัฐบาลยังจำคำว่าพันธบัตรได้ใช่ไหมครับถ้าพันธบัตรแสดงว่ามันต้องเป็นตราสารหนี้ทางการเงินระยะยาวระยะยาวแสดงว่าต้องมากกว่าหนึ่งปีอันนี้คุ้นๆอยู่นะครับส่วน อีกอีกอันหนึ่งก็คือรัฐบาลอาจจะออกตั๋วเงินคลังมาขายก็ได้ครับตั๋วเงินคลังมันก็คือตราสารหนี้ทางการเงินเหมือนกันแต่เป็นแบบระยะสั้นก็คือน้อยกว่าหนึ่งปีนะครับวิธีการเหมือนกันเลยเช่นสมมุติรัฐบาลอยากจะสร้างรถไฟความเร็วสูงจากตรังมานาโยงครับ อย่างเงี้ยแต่รัฐบาลไม่มีงบณตรงนี้รัฐบาลก็เลยไปขอกู้ยืมเงินมานะครับจากคนในในประเทศนี่แหละโดยการออกพันธบัตรรัฐบาลขายให้กับบุคคลทั่วไปเลยเป็นใบละ หนึ่งแสน บาทนะครับ อายุสิบปีนะครับถ้าครูมีเงิน หนึ่งแสน บาทครูก็อาจจะไปซื้อนะครับพันธบัตรนี้มาเก็บเอาไว้ก็ได้ใบละ
เดินหน้าแต่ว่ามันโอ้
หนึ่งแสน เพื่อให้เงิน
ใจใจ
หนึ่งแสน บาทแก่รัฐบาล
มันมีรายการได้รายการได้รายงองเรา
นำไปใช้ในการเป็นทุนก่อสร้างทางรถไฟในครั้งนี้นะครับพอครบสิบปีปุ๊บครูก็จะเอาพันธบัตรใบนี้นี้เนี่ยครับไปขอแลกนะครับเป็นเงินกลับมาพร้อมกับดอกเบี้ยส่วนหนึ่งด้วยนะครับวิธีการคล้ายๆกันเลยกับตัวเงินคลังแต่ตัวเงินคลังในนี้ครับก็คือระยะเวลาในการคืนของรัฐบาลจะสั้นก็คือจะต้องจะต้องน้อยกว่าหนึ่งปีตรงนี้พวกเราพอจะทันอยู่ไหมครับตรงนี้
ในงาก็ฟังมา ไม่เราไม่
ทันอยู่ไหม
ทันค่ะ
โอเคขอบคุณครับยังทันยังทันอยู่นะครับนอกจากจะกู้จากบุคคลธรรมดาแล้วก็กู้กู้จากนิติบุคคลในรูปแบบของออกพันธบัตรออกตัวเงินคลังมาขายแล้วรัฐบาลนะครับยังสามารถขอกู้เงินนะครับจากธนาคารแห่งประเทศไทยรวมถึงธนาคารพาณิชย์ทุกแห่งออมสินนะครับรวมถึงสถาบันทางการเงินต่างๆก็ได้เหมือนกันหมดเลยนะครับตรงนี้ก็เอาคร่าวๆนะครับขอข้ามไปเลยนะครับ แต่ ส่วนมากครับรัฐบาลเขาไม่ค่อยกู้เงินภายในประเทศแต่เขาจะกู้เงินจากต่างประเทศซะเป็นส่วนใหญ่นะครับซึ่งหน่วยงานที่จะอนุมัติให้เรากู้ยืมเงินจากต่างประเทศเนี่ยจะมีอยู่แค่สองหน่วยงานและออกข้อสอบบ่อยมากๆครับเนื่องจากว่าทั้งสองหน่วยงานนี้เนี่ยมันมีวัตถุประสงค์การให้กู้แตกต่างกันอย่างชัดเจนเลย
นี่ขึ้น ไม่อยากไปขึ้นไหม ดีอยู่ตรงนั้น ไม่แบบ ไม่เหมือนกับไปกันันะไอ้ดูนะ
หล กๆประเด็นแรกเราต้องจำให้ได้ก่อนครับว่าถ้ากู้จาก
เราคิดอะไร คิด
ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยเอาทำอะไรและกู้จากธนาคารโลกหรือว่า World Bank เนี่ยเอาเงินไปทำอะไร ประเด็นแรกครับถ้าเกิดรัฐบาลนะครับไปกู้จาก ไอ เอ็ม เอฟ หรือว่ากองทุนการเงินระหว่างประเทศตรงนี้เนี่ยแสดงว่าประเทศนั้นๆครับจะต้องเกิดวิกฤตเศรษฐกิจนะครับหรือขาดดุลการชำระเงินระหว่างประเทศ
ว่าที่เจ้าตา
นะครับเช่นเมื่อตอนปี สองห้าสี่ศูนย์
อาจารย์
ครับวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้งนะครับไทยเราก็ไปกู้เงินจาก
ไม่ไหวก็กินก็
ไอ เอ็ม เอฟ นะครับเพื่อมานะครับ
ไม่ได้
แก้ปัญหาแก้ไขปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจภายในประเทศเหมือนกันนะครับ
เขาจะไปประมาณ ก็ไปตามด้วย
ถ้าเกิดรัฐบาลไทยไปกู้จากธนาคารโลกหรือว่าธนาคารเพื่อการพัฒนาเอเชียนะครับดูจากชื่อก็ได้ครับเพื่อการพัฒนาถูกไหมครับแสดงว่าถ้ากู้จาก World Bank แสดงว่าเราจะต้องเอาเงินมาสร้างสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานเช่นนำมาสร้างทางรถไฟความเร็วสูงนำมาสร้างสะพานข้ามแม่น้ำนำมาสร้างสิ่งก่อสร้างต่างๆที่มันจะช่วยเหลือเจือจุนคนในประเทศให้มีชีวิตอยู่ดีขึ้น
เดี๋ยววันที่กับพิษหน่อยล่ะ ตัวป้าตาตา
ฉะนั้น วิธีการกู้จากทั้งสององค์กรเนี่ยมันจึงแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับและก็สอบออกบ่อยมากๆครับว่าตรงนี้เราต้องเก็ตนะครับถ้ากู้มาเพื่อแก้แก้ไขปัญหาเศรษฐกิจต้องกู้จาก
ตัวเจ้าเวลาที่ไป ไปที่เราไม่ได้ แต่ตรงนี้แต่ว่าการ เพื่อจุดเชื่อว่า ว่าก้อยก้าวกัน
ไอ เอ็ม เอฟ แต่ถ้าเกิดจะกู้มาเพื่อพัฒนาประเทศสร้างนู่นสร้างนี่สร้างนั่นต้องไปกู้มาจากธนาคารโลกนะครับตรงนี้น่าจะได้อยู่นะครับ
อ่าโตกัน
ทีนี้ครูเห็นข้อสอบอยู่ข้อหนึ่งครับเมื่อปีที่ผ่านมาครับเขาเขาเขาถามประมาณว่า
เพื่อ จุดเชื่อ
รัฐบาลไทยนี่เนี่ยครับไปกู้เงินมาเพื่อใช้จ่ายในช่วงโควิด
ล่าอยู่ว่าล่าที่
สิบเก้า ตรงนี้นี่เนี่ยครับเราคิดว่าเราจะกู้มาจากหน่วยงานไหนครับมีใครพอจะทราบไหม
นี่ปีนี้เราไม่ล่าหันที่นะ
ไปแบบ
กู้เงินมาเพื่อแก้ไขปัญหาอ่าโควิด สิบเก้า ที่เอาเงินมาแจกเราอะครับเอาเงินมาแจกอ่าอะไรอะคนอะไรเรารักกันอะไรอย่างเงี้ยครับไอ้คนพวกนี้ครับเอาเหล่านี้เนี่ยครับเราคิดว่ารัฐบาลไทยกู้มาจากหน่วยงานไหนครับ
ไอ เอ็ม เอส
เยี่ยม
ไหมคะ
อ่าใช่ครับ ต้องกู้มาจาก ไอ เอ็ม เอฟ เพราะว่าเอาเงินมาเนี่ยครับเพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจภายในประเทศเพราะว่าเรามีการระบาดของโควิด สิบเก้า ถูกไหมครับแสดงว่าเศรษฐกิจมันไม่ขยับขยายอะไรเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลจึงต้องไปกู้เงินจาก ไอ เอ็ม เอฟ มาเพื่อนำมาแจกจ่ายนะครับมาแก้ไขภาวะภาวะนะครับคนไม่มีเงินในมือให้มีเงินในมือเพิ่มมากขึ้นนะครับก็จะเป็นประเด็นของ ไอ เอ็ม เอฟ นะครับตรงนี้แยกให้ออกนะถ้ากู้จาก World Bank ว่าธนาคารโลกจะเป็นการกู้มาเพื่อนำมาสร้างโน่นสร้างนี่สร้างนั่นเฉยๆนะครับตรงนี้อย่าลืมอย่าพลาดนะครับ สุดท้ายครับจะเป็นเงินคงคลังเงินคงคลังมันก็คือเงินที่เหลือจากงบประมาณที่เกินดุลแล้วก็มีการส่งต่อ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 กันมาของรัฐบาลแต่ละสมัยนะครับซึ่งนักเรียนทราบไหมว่าไอ้เงินคงคลังนี้เนี่ยครับประเทศไทยเราเนี่ยมีเงินคงคลังอยู่เยอะมากๆครับและประเทศไทยเรามักจะไม่ค่อยเอาเงินคงคลังตรงนี้ออกมาใช้จ่ายเลยเพราะว่าอะไรเพราะไอ้เงินคงคลังตรงนี้เนี่ยครับมันจะเป็นเงินที่แสดงเสถียรภาพทางเศรษฐกิจของรัฐบาลครับยิ่งประเทศไหนมีเงินคงคลังเยอะแสดงว่ารัฐบาลประเทศนั้นบริหารจัดการประเทศได้ค่อนข้างดีแต่มันก็เป็นแค่เปลือกนะครับดูแค่เปลือกเฉยๆนะครับดูแค่แค่รอยเฉยๆนะครับแต่นะครับถ้าถามว่าไทยไทยเรามีเยอะไหมไทยเรามีเยอะมากครับเพราะว่ารัฐบาลไม่เอาเงินก้อนนี้เนี่ยมาจ่ายเลยพอเกิดปัญหาปุ๊บรัฐบาลเรากู้อย่างเดียวครับเพราะฉะนั้นเงินคงคลังรัฐบาลเราไม่แตะเลยนะครับมันเลยมีเยอะมากๆนะครับถ้าเกิดเราดูจากในโฟลว์ชาร์ตที่เห็นอยู่ครับจะเห็นว่าปริมาณเงินคงคลังเนี่ยครับที่มันเหลืออยู่เนี่ยครับจะเห็นว่า ตั้งแต่ปีห้าแปด ตั้งแต่พลเอกประยุทธ์นะครับขึ้นมาดำรงตำแหน่งใช่ไหมครับแล้วก็จนถึงปีหกสามนะเมื่อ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 ปีที่ผ่านมาจะเห็นว่านะครับอ่าช่วงแรกๆครับพลเอกประยุทธ์ก็ได้เอาเงินฟาดตรงนี้ครับฟาดเรียบเลยครับเอาเอามาใช้จ่ายเยอะมากครับซึ่งขัดกับรัฐบาลก่อนหน้าหน้าที่เขาสะสมเงินคงคลังเงินคงคลังมาอย่างต่อเนื่องพอท่านขึ้นดำรงตำแหน่งปุ๊บท่านก็ฟาดเรียบในช่วงแรกครับแต่พอท่านใกล้จะเลือกตั้งในปีหกสองครับท่านก็เริ่มตั้งสติได้ท่านก็เลยเก็บเงินคงคลังแล้วนะครับตอนนี้เริ่มเก็บเงินคงคลังไปกู้เงินมาชดเชยมาโปะบ้างนะครับทำให้เงินคงคลังมันทยอยเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นจนตอนนี้เนี่ยครับเรามีประมาณเกือบสี่แสนแล้วครับเกือบประมาณสี่แสนล้านบาทแล้วเฉพาะเงินคงคลังซึ่งมีเยอะมากนะครับแต่ช่วงหลังเนี่ยเราก็เก็บนะครับไม่ค่อยเอามาใช้จ่ายแล้วนะครับ เมื่อตอนนี้เราทราบแค่รายรับของรัฐบาลถูกไหมครับแต่จริงๆแล้วรัฐบาลก็มีรายจ่ายค่อนข้างเยอะเหมือนกันหลักๆแล้วรายจ่ายของรัฐบาลก็จะเอามาจ่ายในเรื่องของเงินเดือนข้าราชการนะครับการป้องกันประเทศรวมถึงการรักษาความสงบเรียบร้อยต่างๆซึ่งเป็นรายจ่ายก้อนใหญ่มากครับเนื่องจากว่าข้าราชการในในในไทยเราเนี่ยมีเยอะมากๆนะครับแล้วก็เงินเดือนก็ขึ้นทุกปีรวมถึงคนเกษียณไปแล้วก็ยังมีอีกรวมถึงต้องไปดูแลครอบครัวของข้าราชการอีกครับเพราะฉะนั้นไอ้เงินภาษีที่เราจ่ายไปอ่ะมันจึงมาโปะกลุ่มคนที่เป็นข้าราชการนี้เนี่ยครับเยอะมากครับ ซึ่ง
วันนี้
ซึ่งเราครูก็ตอบไม่ได้ครับว่ามันคุ้มค่าที่จะจ่ายหรือเปล่าเพราะครูเองก็รับเงินเดือนในก้อนนี้อยู่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ต่างคนต่างมุมมองแต่ว่าตอนนี้เนี่ยครับคนยุคใหม่ๆเนี่ยเขาเริ่มออกมาตั้งคำถามแล้วครับว่าทำไมการเป็นข้าราชการมาถึงมีสิทธิเสรีภาพมากกว่าบุคคลกลุ่มอื่นมีสวัสดิการมากกว่ากลุ่มคนอื่นนะครับก็นะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นในยุคต่อไปที่เราจะมาคุยกันนะครับ นอกจากนี้ครับยังจ่ายในเรื่องของการศึกษานะครับการสาสาธารณสุขสังคมสงเคราะห์ต่างๆแล้วก็เน้นในเรื่องของการลงทุนการคมนาคมเชื้อเพลิงนะครับการชำระหนี้เงินกู้การโอนเงินท้องถิ่นนะครับจะเห็นว่ารายจ่ายของของรัฐบาลมีอยู่หลากหลายประเภทมากๆซึ่งก็เอาเงินจากรายรับเมื่อกี้ที่เราที่เราเรียนไปนี้เนี่ยครับมาจัดสรรบริหารต่างๆในในเรื่องของรายจ่ายนะครับถ้าเกิดรายรับมันไม่พอกับรายจ่ายก็ต้องไปกู้เงินมาเพิ่มนะครับ อันต่อไปครับจะเป็นในส่วนของนโยบายหนี้สาธารณะนะครับอันนี้เนี่ยนะครับมันเป็นในในส่วนของผลที่เกิดมาจากการกู้เงินจากมีจากเมื่อกี้ครับที่รัฐบาลเขาไปกู้เงินมานักเรียนครับ
ให้ทำในภาพก็ไม่ทำ ทำในภาพไม่ไว้ที่การ
คนเป็นหนี้ไม่ใช่รัฐบาลเป็นหนี้แต่คนไทยทั้งประเทศเป็นหนี้ครับ
น้อยคน ว่า คนที่การ เอาอย่างนั้นก็คือแบบ
เพราะฉะนั้นนี้เนี่ยครับพอรัฐบาลไปกู้เงินมาจาก ไอ เอ็ม เอฟ ปุ๊บหรือว่าจะไปกู้เงินมาจาก World Bank ปุ๊บนะครับเงินที่กู้มาตรงนั้นจะเป็นยอดหนี้ที่เขาเรียกว่าหนี้สาธารณะก็คือจะเป็นหนี้ที่รับผิดชอบร่วมกันของคนไทยทั้งประเทศนะครับไม่ใช่แค่ว่าคนกู้ สมมติว่าพลเอกประยุทธ์ไปกู้มานะครับแต่ประเด็นก็คือพลเอกประยุทธ์ไม่ใช่คนที่ต้องรับผิดชอบใช้หนี้คนเดียวแต่คนไทยทั้งประเทศจะต้องจ่ายหนี้ตรงนี้ร่วมกันนะครับก็ไปกู้เงินมาครับเพื่อใช้ในการโปะต่างๆนะครับรวมถึงพัฒนาเศรษฐกิจต่างๆอันนี้ก็ข้ามเลยนะครับอันนี้จะไม่ขอย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับ ปัจจุบันนี้ครับนักเรียนทราบไหมว่าเมื่อมีนาคมหกสี่ที่ผ่านมาครับคนไทยของเรานะครับมีตัวเลขหนี้สาธารณะอยู่ที่ แปดจุดสี่เจ็ด ล้านล้านบาทครับฟังผิดนะครับล้านสองรอบครับเบิ้ลล้านสองรอบแล้วครับตอนนี้หนี้สาธารณะเราคือสูงมากครับคนไทยเรามีอยู่ประมาณเจ็ดสิบล้านคนนักเรียนครับถ้าเกิดเรา แปดจุดสี่เจ็ด ล้านล้านมาหาเจ็ดสิบคนเราก็จะพบตัวเลขที่น่าตกใจครับว่าคนไทยต่อคนนะครับจะต้องรับภาระหนี้สินที่รัฐบาลชุดนี้ไปก่อมาถึง แปดจุดสี่เจ็ด ล้านบาทเนี่ยยังไงนะครับสูงมากครับอันนี้จะเป็นตัวเลขที่เทียบตั้งแต่สมัยนะครับยุคของคุณทักษิณแล้วก็ยุคของคุณประยุทธ์นะครับว่าตัวเลขหนี้สาธารณะเนี่ยครับมันแตกต่างกันยังไงบ้างถ้าเกิดนักเรียนเห็นอยู่จะเห็นได้อย่างชัดเจนครับว่า ห้าปี เศรษฐกิจดีหนี้ลดของคุณทักษิณกับยุคเจ็ดปีเศรษฐกิจตกหนี้เพิ่มของคุณประยุทธ์เนี่ยมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ ตั้งแต่ปีสี่ห้านะครับที่คุณทักษิณเป็นนายกอยู่นะครับจะเห็นกราฟเรียนครับกราฟนี้เนี่ยครับ ถึงแม้ว่าเราจะเผชิญกับวิกฤตไข้หวัดนกไข้หวัดสองพันเก้าเอยเจอกับสึนามินะครับเมื่อปีสี่เจ็ด สี่แปดแต่นะครับรัฐบาลณในยุคนั้นก็จัดการครับบริหารเศรษฐกิจภายในประเทศได้เป็นอย่างดีและนี่เราก็ลดลงมาเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องก็จะดิ่งลงเหวแล้วครับ
ใส่ไปเย็น
พอตั้งแต่สมัยคุณประยุทธ์ขึ้นเป็นนายกเมื่อปีห้าเจ็ดเป็นต้นมาเราจะเห็นว่า
ท่านเอาไปเลย
ช่วงแรกๆท่านก็ยังคงเส้นคงวาหนี้ยังไม่ค่อยเพิ่มอยู่นะครับแต่หลังจากปีหกสองเป็นต้นมานะครับพอท่านเป็นนายกที่มาจากการเลือกตั้งเมื่อปีหกสองแล้วท่านก็เลยเต็มที่กับชีวิตครับท่านกู้สุดยอดไปเลยครับคือกู้ก่อนจะเกิดวิกฤตด้วยซ้ำจะเห็นว่ายอดมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องและปัจจุบันนี้ก็ยังมีแนวโน้มที่จะกู้เงินเพิ่มขึ้นอีกนะครับเพราะเนื่องจากว่าคนไทยเราพึงพอใจกับการได้รับเงินส่วนนี้เพราะฉะนั้นท่านจึงมองว่านโยบายนี้มันดีท่านก็เลยกู้พุ่งไปอีกครับ
เป็นดอกแปลงเลย เอาแปลงมาใช้
แล้วก็มีนาคมปีหน้าคนละครึ่งเฟสสี่ก็จะมาอีกครับเพราะฉะนั้นพี่แกจะพี่แกพี่แกจะกู้มาอีกครับกู้โปะกู้โปะไปเรื่อยครับและนี่เราก็จะเพิ่มขึ้นแบบนี้ไปอย่างต่อเนื่องนะครับอันนี้เราต้องพิจารณาดูครับว่าวิธีการแก้ปัญหาของท่านเนี่ยมันเหมาะสมกับยุคปัจจุบันหรือไม่นะครับอันนี้นักเรียนต้องใช้วิจารวิจารณญาณในการมองเองนะครับ จบ จบครับเนื้อหาที่เราจะใช้ใช้ว่าจะใช้ในการสอบกลางภาคครับจะออกตั้งแต่เรื่องเงินจำได้นะครับเงินคืออะไรนะครับเงินไล่มาเลยครับแล้วก็มาปริมาณเงินนะครับมาเงินมาอะไรอะมาเงินเฟ้อมาเงินฝืดแล้วก็มานโยบายการคลังนะครับส่วนนโยบายการเงินเดี๋ยวรอรอก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้เพื่อนห้องอื่นเนี่ยยังอยู่เงินฝืดอยู่เลยนักเรียนครับแต่ นะครับ ครูลืมไปครับว่ามันยังมันยังจบไม่ดีครับตอนนี้เราเรียนไปแค่ว่ามันมีเครื่องมืออะไรบ้างใช่ไหมครับของของรัฐบาลครับ สรุปอีกครั้งหนึ่งครับสรุปอีกครั้งหนึ่งครับถ้าเราจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจโดยการใช้นโยบายการคลังมันมีอยู่สองแบบใช่ไหมคือคลังแบบขยายตัวกับคลังแบบหดตัว อันเนี้ยมันจะอยู่ในหน้าแรกนะครับหน้าแรกของหน้าแรกของนโยบายการคลังเลยในชีตถ้าเกิดเราหาไม่เจอนะครับมันอยู่ในหน้าแรกเลยนะครับ วิธีการแก้ปัญหาครับนโยบายการคลังแบบขยายตัวนะครับ
ง่ายใจมา เดือนนี้งานยังไม่ถึงเลยนะ
ถ้าขยายตัวแสดงว่ามันจะต้องทำยังไงก็ได้ครับตามชื่อเลยคลังขยายตัวแสดงว่าทำยังไงก็ได้ครับให้เศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยมันขยายตัวเพิ่มมากขึ้นวิธีการจะทำให้มันขยายตัวก็คือจะต้องเพิ่มปริมาณเงินเข้าไป
ร้อยเรียนเก้าคน ยังไม่ติด
แสดงว่าถ้ารัฐบาลใช้นโยบายการคลังแบบขยายตัวให้เศรษฐกิจเรามันโตขึ้นครับมันใหญ่ขึ้นโดยการเพิ่มปริมาณเงินแสดงว่ามันจะเป็นการแก้แก้เงินอะไรครับเฟ้อหรือฝืดดีนักเรียนครับจำได้ไหม
คือว่าเราเนี่ยคือใกล้โต๊ะ ก็ที่ได้นะมา
ลุ้นจัง จำได้ไหมครับ
ใกล้เลยจะได้ซื้อ
ฟืด
อ่าถูกครับขอบคุณครับแสดงว่าเป็นการแก้เงินฝืดครับ
คนตัวใกล้โต๊ะ คน ฟ้าไม่ค้าผู้ป่วย แต่ไม่อยากเก็บไว้
แก้เงินฝืดนักเรียนครับ
ไม่อยากใกล้ใกล้เลยแต่ไม่อยากเก็บ
อันนี้เราไม่ต้องจดก็ได้นะเดี๋ยวเรานั่งฟังครูให้จบไปแล้วเราก็ค่อยแคปหน้าจอก็ได้ครับมันจบอยู่ในตัวแล้วครับทั้งสองหน้าเราอ่านอ่านไม่ต้องจดก็ได้นะนะครับหรืออยากจดก็ไม่มีปัญหาครับนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นแรกแยกออกก่อนนะคลังขยายตัวคลังจะขยายตัวได้ต้องมีการเพิ่มเงินเข้าไปครับเพิ่มปริมาณเงินเข้าไปให้ให้กับคนแสดงว่ามันจะเป็นการแก้ปัญหาเงินฝืดให้คนมีเงินมากยิ่งขึ้นวิธีการ
ตั้งเป็นเหมือนกันไม่ได้
นะครับก็คือต้องลดการเก็บภาษีครับรัฐบาลจะต้องมีการปรับการเก็บภาษีไม่เก็บภาษีเยอะเกินไปเพื่อให้คนมีเงินอยู่ในมือและคนจะได้เอาเอาเงินตรงนั้นเนี่ยครับไปใช้จ่ายต่อไปนอกจากนี้ครับรัฐบาลจะต้องทำการเพิ่มการใช้จ่ายของภาครัฐเช่นเพิ่มการก่อสร้างอานุนเพิ่มการก่อสร้างอะไรอ่ะเพิ่มการก่อสร้างถนนเพิ่มการก่อสร้างสะพานเพิ่มการก่อสร้างจวกถนนไปอีกครับขุดถนนเข้าไปอีกให้มันเยอะกว่านี้อีกครับอย่างเนี้ย
ต้องระบบความไว้ความช่วย
ขุดทำไมเพราะว่ายิ่งรัฐบาลทำงานเยอะนะครับเพิ่มการจ้างงานเยอะแบบนี้เนี่ยครับจะทำให้เกิดการจ้างงานคนในพื้นที่พอเกิดการจ้างงานปุ๊บคนในพื้นที่ก็จะมีเงินไปจับจ่ายใช้ใช้สอยก็เป็นการเพิ่มเงินให้กับมือคนไปด้วยนะครับ ส่วนนโยบายการคลังแบบหดตัวแสดงว่าทำยังไงก็ได้ให้เศรษฐกิจเนี่ยมันเล็กมันหดลงเรื่อยๆเลยครับแสดงว่านะครับวิธีการก็คือจะต้องลดปริมาณเงินในมือคนออกไปซึ่งจะเป็นการแก้ปัญหาเงินเฟ้อนะครับนักเรียนครับแก้ปัญหาเงินเฟ้อแก้ยังไงโดยการเพิ่มภาษีครับอีกคนมันมีเงินในมือเยอะมากใช่ไหมเกิดเงินเฟ้อใช่ไหมครับก็เลยเพิ่มการเก็บภาษีเสียเลยจากเดิมเก็บภาษีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเป็นเก็บภาษีแวต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เนี่ยครับเป็นการเพิ่มไปเลยนะครับคนจะได้มีเงินอยู่อยู่ในมือน้อย รวมถึงลดการใช้จ่ายภาครัฐครับหยุดก่อสร้างสักแป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้คนรวยแล้วหยุดก่อสร้างแป๊บหนึ่งนะครับหยุดก่อสร้างตรงโน้นตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อไม่ให้คนเนี่ยมีเงินเยอะเกินไปนะครับ จบครับนักเรียนครับจบของจริงแล้ว <coughs> พอจะได้ไหมครับนักเรียนครับ
ว่ามันที่สิบใช่ไหม
พอได้ไหม <coughs>
มันมัน ไม่เนี่ยแต่เราได้เราได้เจอได้เจอ
นักเรียนทันทันไหมครับ
ก็ต้องมีการกด เอ ดี เค
ทันไหมเอ่ย
ทันค่ะ
ทันนะนักเรียนนะ
คือกัน
เนื้อหาสอบกลางภาครอบนี้ก็ก็พอใช้ได้อยู่นะครับก็ตั้งแต่เงินคือจนถึงการใช้นโยบายการคลังแต่สไลด์นี้เราต้องต้องต้องเก็ตนะครับเรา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 ต้องได้นะครับเพราะว่ามันเป็นหัวใจสำคัญแล้วนะครับว่าจะเอาไอ้วิธีการของรัฐบาลในเนี่ยครับมาแก้ปัญหาเศรษฐกิจยังไงนะครับ เราเรียนไปครึ่งชั่วโมงแล้วครับวันนี้นั่นครับว่าจบได้แล้วครับเราจะได้ไปทำงานอย่างอื่นเพราะว่าครูก็มอบหมายงานพวกเราไปหนึ่งชิ้นด้วยใช่ไหมครับก็คืองานของอันนั้นนะครับ วิดีโออะครับ อ่าใครเสร็จแล้วก็ทยอยส่งมาให้ครูได้นะครับ เดี๋ยวครูเช็คชื่อนิดนึงครับแล้วก็จะปล่อยให้เราไปทำงานนะครับตามที่ได้รับมอบหมายไปนะครับ เอมิกา
มาค่ะ
ครับ ทิติพงศ์
มาครับ
ตะวัน
มาครับ
ธนวัฒน์เออธนรัตน์ขอโทษ
มาครับ
นปนันท์
มาค่ะ
วิทยวัฒน์
มาครับ
สุปนัท โสรนันท์ กมลรัตน์
มาค่ะ
กนกพร กัญญาณัท
มาค่ะ
กันธิกา
มาค่ะ
อิรัชยาพร
มาค่ะ
ชยานิต
มาค่ะ
ชิวตา
มาค่ะ
ณัฐฐา
มาค่ะ
นัชนันท์
มาค่ะ
ปณิดาปภาสิริ
มาค่ะ
ปรินดา
มาค่ะ
ปันทิตา
เพื่อนลาค่ะ
ปิยามาศ
มาค่ะ
เพชรพลอย
มาค่ะ
วิภาวัน
มาค่ะ
วิภาวินี
มาค่ะ
สุภักษร
มาค่ะ
สุภัตรา
มาค่ะ
อนงนุช
มาค่ะ
ออนอนง
มาค่ะ
มนัญชยา
มาค่ะ
ภูวดล
มาครับ
วรรณพร
มาค่ะ
นัชยา นัชยาจูเดวันนี้ เมื่อกี้มันเข้ามาไหมอ่ะหรือว่าครูครูจำผิดนะตอนแรกใครคุ้นๆไหมครับว่ามีนัชยาเข้ามาไหม สวัสดีใช่นะครับ นักเรียนครับเราเดี๋ยวครูจะทำข้อสอบกลางภาคเป็นลิงก์ให้เราทำเหมือนเดิมนะครับก็เป็นตั้งแต่เรื่องเงินจนถึงเรื่องแก้เงินเฟ้อเงินฝืดนี่แหละครับ และเราเจอกันที่โรงเรียนแบบออนไซต์นะครับเรียนครับแบบสลับวันมาเรียนอีกครั้งหนึ่งวันที่สิบมกราคมนะครับ ก็จะสลับวันมาเรียนตามเลขที่คู่เลขที่คี่กันวันที่สิบนะครับยังไงก็เจอกันอีกทีหนึ่งหลังกลางภาควันนี้สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ